สวัสดีค่ะ ก็ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอฟ้าหมอดูไพ่ยิปซีนะคะ คลิปนี้จะเป็นการอ่านดวงรายวัน ดวงคนทั้ง 7 วันประจำวันเสาร์ที่ 17 นะคะ มิถุนายน พ.ศ. 2566 นะคะคำพยากรณ์ดวงรายวันเป็นการอ่านแบบโดยรวมโดยกว้าง เราไม่ได้เจาะจงว่าจะต้องเป็นดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งนะคะสำหรับใครที่เข้ามารับชมรับฟังก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังกันด้วยก็แล้วกันนะคะ เรียกว่าดูไว้เพื่อเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์ค่ะสำหรับใครที่สนใจดูดวงส่วนตัวนะคะหมอฟ้าก็รับพยากรณ์ดูดวงส่วนตัวทักแชท add ไลน์มีค่าวิชาชีพนะคะ เริ่มต้นกันที่ 100 บาทนะคะ สำหรับคนที่เข้ามากันแล้วนะคะหมอฟ้าก็ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตามกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดทุกๆคลิปที่หมอฟ้ามาอัปเดตลงนั่นเองนะคะ มารับชมรับฟังไปพร้อมๆกันเลยนะคะ ตั้งแต่เช้าวันอาทิตย์ค่ะเช้าวันอาทิตย์นะคะ Judgment Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมนะคะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วเป็นไพ่ของการหลุดพ้นรอดพ้นนะคะ แล้วก็อาจจะมีในเรื่องของคำว่าปาฏิหาริย์เข้ามาด้วยนะคะ แต่ไพ่ Judgment นะคะ เรียกว่าคาดเดาสถานการณ์หรือวางแผนสิ่งต่างๆไม่ได้เลยนะคะ เพราะว่าหลายสิ่งหลายอย่างมันดูปรับเปลี่ยนเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานั่นเองนะคะ เรียกว่าทำวันนี้ให้ดีนะคะ พรุ่งนี้ต้องดีแน่นอนนะคะทำดีได้ดีนะคะสองถ้วยนะคะ จะได้เพื่อนได้มิตรที่ดีนะคะ มีช่องทางมีลู่ทางมีโอกาสมีสิ่งดีๆเข้ามาจะมีคนหยิบยื่นโอกาสดีๆเข้ามาให้ หรืออาจจะได้รับข้อเสนอที่ดีนะคะ ในวันนี้หรือนะคะในเรื่องของการงานก็เรียกว่าค่อนข้างจะราบรื่นนะคะ จะได้รับความร่วมมือจากคนรอบข้างเป็นอย่างดี ได้รับความไว้วางใจจากหัวหน้างานจากผู้บังคับบัญชานะคะ อาจจะได้รับมอบหมายงานหน้าที่สำคัญให้ต้องรับผิดชอบ หรืออาจจะได้รับงานโครงการใหญ่ๆนะคะ จะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญาเกิดขึ้นด้วยนะคะ เรียกว่าชีพจรลงเท้านะคะ เดินทางขึ้นเหนือลงใต้อยู่ไม่ติดที่นะคะ อยู่ไม่ติดเก้าอี้เลยทีเดียวนะคะ เรียกว่าเดินทางทำนู่นนี่นั่นติดต่อประสานงานนะคะ บางคนเดินทางออกนอกพื้นที่ เดินทางลงพื้นที่ เดินทางออกต่างจังหวัด หรืออาจจะเดินทางไกลถึงต่างประเทศก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เดินทางแล้วจะมีโชค เดินทางแล้วจะโชคดี เดินทางไปไหนแล้วจะแคล้วคลาดปลอดภัยด้วยนะคะ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางนะคะ ไปในสถานที่โบราณสถาน เดินทางไปไหว้พระไปขอพรนะคะ เดินทางไปทำบุญก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เรียกว่าอาจจะเกี่ยวข้องกับงานบุญด้วยนะคะ ในวันนี้สำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ส่วนในเรื่องของการค้าขายนะคะ ก็เรียกว่ามีออเดอร์ฟุกๆออเดอร์ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ การค้าการขายโดดเด่นนะคะ ในวันนี้ ส่วนการเงินนะคะ ก็เรียกว่ามีโชคลาภลอยแบบฟุกๆเข้ามานะคะ ตัวเลขจากทะเบียนรถ ตัวเลขจากคนรักนะคะ หรือใครที่การเงินติดติดขัดขัดมักจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์เข้ามาช่วยเหลือในเรื่องของการเงินนั่นเองนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ เรียกว่าถ้าเป็นคนที่มีคู่อันนี้เป็นความรักที่ดีนะคะ มีความเข้าอกเข้าใจกันรักกันมากขึ้นนะคะ บางคู่บางคนอาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกัน หรือพาครอบครัวพาคนรักนะคะ ไปทำบุญร่วมกันนะคะ ไปทานข้าวนอกบ้านก็ได้ด้วยนะคะ ส่วนคนโสดคุณมีดวงของการได้พบรักนะคะนะเรียกว่าเดินทางและอาจจะได้พบรักนะคะ หรืออาจจะเจอปุ๊บปิ๊งปั๊บก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันอาทิตย์นะคะไพ่1เหรียญนะคะ1เหรียญอันนี้เรียกว่าความดวงดีความโชคดีโอกาสสิ่งดีๆนะคะกำลังจะเกิดขึ้นนะคะ แต่ไพ่1เหรียญใบนี้นะคะ ความสำเร็จนะคะ กว่าจะสำเร็จได้นะคะ ก็ต้องผ่านปัญหาอุปสรรคสิ่งต่างๆ นั่นเองนะคะ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่ใจคุณสู้นะคะนะใจคุณไม่ท้อใจคุณไม่ถอยนะคะ ความสำเร็จอยู่ไม่ไกลนะคะ1เหรียญใบนี้นะคะ บ่งบอกว่าความสำเร็จใกล้เข้ามาแล้วนะคะสำหรับชาววันอาทิตย์ค่ะ ตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะ มีเลข0มีเลข2มีเลข6และเลข1นะคะสำหรับชาววันอาทิตย์นะคะ ชาววันอาทิตย์วันนี้หมอฟ้าแนะนำให้ทำบุญนะคะทำบุญเกี่ยวข้องกับโรงทานการให้ทานนะคะ การปล่อยสัตว์นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอาทิตย์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันจันทร์กันบ้างค่ะ ชาววันจันทร์8ไม้เท้าขอโทษนะคะ7ไม้เท้านะคะ7ไม้เท้าเนี่ยการงานโดดเด่นการงานค่อนข้างจะยุ่งวุ่นวายอีลุงตุงนางนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของคำว่าออเดอร์ดีๆเข้ามาด้วยนะคะ แล้ว7ไม้เท้าดวงมักจะมีคนเข้ามาผลักดัน เข้ามาอุปถัมภ์เข้ามา support เข้ามาช่วยเหลือนะคะ หรือนะคะนะเรียกว่าวันนี้อาจจะมีพลังในการขับเคลื่อนเคลื่อนที่นั่นเองนะคะคิงดาบนะคะต้องลุยต้องสู้นะคะ ถอยไม่ได้ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบสิ่งต่างๆนั่นเองนะคะคิงดาบส่วนใหญ่ไม่พูดเยอะไม่พูดมากนะ แต่มักจะทำให้เห็นนะคะ หรือชาววันจันทร์วันนี้อาจจะได้แสดงศักยภาพความรู้ความสามารถของตัวเองที่ค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนั่นเองนะคะ เรียกว่าการงานนี้ต้องเคลียร์ต้องจัดการต้องสะสางใครที่เรียกว่าชอบสะสมงานเป็นดินพอกหางหมูวันนี้ต้องเคลียร์ให้เสร็จนะ เรียกว่าเรียงลำดับให้ดีนะคะ ว่างานชิ้นไหนมีความสำคัญมากน้อยนะคะนะจัดการวางแผนให้ดีนะคะ การงานก็จะได้ไม่ยุ่งอีลุงตุงนางนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าวันนี้รายล้อมไปด้วยงานนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินชาววันจันทร์นะคะ ก็เรียกว่าการเงินนี่ส่วนใหญ่ลำแข้งลำขานะคะน้ำพักน้ำแรงความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะ การเงินวันนี้นะคะ เรียกว่าค่อนข้างจะคล่องตัวคล่องสะพัดเลยทีเดียวนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของช่องทางลู่ทางในการหาเงินที่ดีเข้ามา แต่บางคนอาจจะมีความกังวลในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆ ที่รุมเร้านะคะ ค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการค่อยๆสะสางไปนะคะ หรือมองช่องทางในการหาเงินให้ได้มากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะคะ เรียกว่าเราลดภาระไม่ได้เนาะแต่เราสามารถที่จะเพิ่มนะคะในเรื่องของรายได้ได้นะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้ชาววันจันทร์ความรักไม่ค่อยมีเวลาให้กันนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่นะคะ ต่างคนต่างก็โฟกัสไปในเรื่องของการงานอนาคตความมั่นคงของครอบครัวมากกว่านั่นเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นทั้งคนที่มีคู่แล้วก็คนโสดนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันจันทร์นะคะ ในวันนี้อาจจะมีบ้างปวดๆเมื่อยๆตามเนื้อตามตัวนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันจันทร์ค่ะ9ถ้วยนะคะนะเรียกว่าเครียดนะคะ วันนี้9ถ้วยเป็นไพ่ของความเครียดความกังวลบางครั้งท้อแท้นะคะ ท้อแท้กับปัญหาท้อแท้กับชีวิตท้อแท้กับโชคชะตานะคะ เรียกว่าบางคนนี่อาจจะอยู่ในภวังค์วังวนของคำว่าทุกข์เครียดความซึมเศร้าได้นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้อย่ามัวจมปักอยู่กับคำว่าอดีตจมปักอยู่กับความทุกข์นะคะ รีแลกซ์ตัวเองลุกขึ้นมาเพิ่มความกระตือรือร้นให้กับตัวเองนะคะ เรียกว่าความสำเร็จนะคะ เรานั่งรอไม่ได้นะ เราต้องสู้เราต้องลุยความสำเร็จจึงจะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะ ใครที่ชอบเสี่ยงโชคตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข7มีเลข1มีเลข9และเลข5นะคะ ชาววันจันทร์วันนี้หมอฟ้าแนะนำว่าเช้ามาใส่บาตรทำบุญกรวดน้ำให้กับศัตรูหมู่มารเจ้ากรรมนายเวรหรือใครบางคนที่เราคิดถึงเขาและเขาไม่ได้แล้วเขาไม่สามารถที่จะกลับมาหาเราได้แล้วนั่นเองนะคะ ต่อไปมาดูชาววันอังคารกันบ้างค่ะ ชาววันอังคารแฮงแมนทุกๆเครียดเครียดอึดอัดกดดันนะคะ หรือว่าบางคนอยู่ในช่วงของเรียกว่าอาจจะ คิดนะคะนะคิดกังวลลังเลโลเลกำลังตัดสินใจอะไรกับบางสิ่งบางอย่างนะคะ เพราะไพ่แฮงแมนใบนี้ก็เรียกว่าไม่ได้ทุกข์เลยทีเดียวนะคะ แต่อาจจะมีเรื่องเครียดๆให้ต้องคิดเท่านั้นเองนะคะ ภาวะพะวงลังเลโลเลนะคะ ต้องประคับประคองสถานการณ์สิ่งต่างๆนะคะ การงานในช่วงนี้นะคะ ถึงแม้ว่าจะเบื่อจะเครียดจะเซ็งนะคะ ก็เรียกว่ายังต้องทนทำไปนะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบ หรือว่าบางคนอาจจะไม่มีช่องทางนะคะ ช่องทางที่จะเรียกว่าเปลี่ยนนะคะนะ ก็เรียกว่าทนไปก่อนอดทนไปก่อนนะคะ ด้วยสถานการณ์สิ่งต่างๆสภาวะเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ ใครที่คิดที่จะลงทุนทำธุรกิจกิจการอะไรต้องศึกษาหาข้อมูลสิ่งต่างๆให้ดีก่อนนะคะ การลงทุนในช่วงนี้มีความสุ่มเสี่ยงนะคะ หรือถ้าใครที่มีงานประจำทำอยู่แล้ว อันนี้ต้องกอดให้แน่นนะคะนะ เรียกว่าทำหน้าที่ของตัวเองให้ดีที่สุดนะคะ อย่าพลั้งเผลออย่าเผลอเลย อย่าเหม่อลอยนะคะ จะได้ไม่เกิดการงานเข้างานมีปัญหา หรือว่าบางคนอาจจะแบบทำงานกันแบบหัวหกก้นขวิดกันเลยทีเดียวนะคะนะ เรียกว่าทำงานมากกว่าค่าแรงนะคะ หรือไม่ใช่แค่งานของตัวเอง อาจจะเป็นงานของคนอื่นด้วยนั่นเองนะคะ เลยรู้สึกว่าเหนื่อยๆเบื่อๆจังเลยวันนี้นะคะการค้าการขายประคับประคองไปก่อนนะคะ ส่วนการเงินจะมีโชคเข้ามาใครที่รอเงินอยู่นะคะนะจะมีโชคเข้ามานะคะ ตัวเลขจากผู้หญิงผิวขาวผอมบางจะนำโชคลาภมาให้ หรือบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินตกเบิกเงินประกันนะคะนะ เงินในเรื่องของการที่เรียกว่ารายได้จากการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองนะคะนะก็เรียกว่า2เหรียญเนี่ยจะเกี่ยวข้องกับแบงก์ธนาคารการทำธุรกรรมในเรื่องของการเงินนะคะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการทำประกันชีวิตนะคะนะบางคนมีในเรื่องของเงินรายได้นะคะสิ่งต่างๆที่เพิ่มขึ้นบางคนอาจจะมีในเรื่องของเงินปันผลด้วยนะคะเพราะฉะนั้นในเรื่องของการเงินวันนี้นะเรียกว่าหมุนเงินก้อนใหญ่หาเงินก้อนใหญ่ยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะคะแต่ก็มีความเครียดนะคะมีความกังวลอยู่บ้างนะคะโชคลาภมีด้วยนะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะช่วงนี้รักไปทุกไปรักไปอึดอัดใจไปจะไปต่อจะพอดีจะเอายังไงดีรักรักเลิกเลิกนะคะตัดกันไม่ขาดนะคะบางครั้งรักมันก็ดูเหงาเหงานะคะเอ๊ะหรือว่ารักเราไม่เท่าเดิมนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันอังคารวันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะระวังในเรื่องของโรควูบนะคะนะหน้ามืดนะคะหรือว่าการยืนการทรงตัวนะคะนะเรียกว่าอาจจะแบบมีในเรื่องของการยืนที่แบบการทรงตัวที่แบบไม่ดีสักเท่าไหร่นะคะระวังในเรื่องของการลื่นการหกล้มกันด้วยก็แล้วกันนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันอังคารนะคะ Judgment นะคะ Judgment เนี่ยนะคะเป็นไพ่ของการหลุดพ้นการรอดพ้นปาฏิหาริย์นะคะนะเรียกว่า Judgment เป็นไพ่ของกฎแห่งกรรมทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่วนะคะทำดีหลุดพ้นรอดพ้นทำผิดทำไม่ดีต้องรับผลกรรมในสิ่งที่ตัวเองทำนะคะเพราะฉะนั้นนะคะนะเรียกว่าไพ่ Judgment หมายถึงคำพิพากษาด้วยนะใครที่มีในเรื่องของคดีความถ้าคุณไม่ผิดนะคะมีโอกาสที่จะหลุดพ้นแต่ถ้าคุณผิดคุณก็ต้องรับนะคะในสิ่งที่ตัวเองทำเช่นกันนะคะเพราะฉะนั้นนะคะทุกๆอย่างเกิดขึ้นจากพฤติกรรมและการกระทำของตัวเองนะคะชาววันอังคารวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญนะคะนะที่เกี่ยวข้องกับหยูกยานะคะทำบุญกับผู้ป่วยไร้ญาตินะคะนะหรือว่าผู้ป่วยอนาถาทำบุญกับคนพิการจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันอังคารนะคะตัวเลขจากหน้าไพ่นะคะมีเลข ขอโทษนะคะ มีเลข3มีเลข2มีเลข9และเลข0นะคะสำหรับชาววันอังคารนะคะ ต่อไปมาดูชาววันพุธกันบ้างค่ะชาววันพุธ3ถ้วยนะคะเฮฮาปาร์ตี้สังสรรค์อารมณ์ดีสนุกสนานนะคะยิ่งเครียดยิ่งกินยิ่งทานนะคะ3ถ้วยเนี่ยภาษีสังคมเยอะนะคะนะงานบุญนะคะนะงานพื้นบ้านใหม่นะคะหรือ3ถ้วยนะคะจะได้ buddy ได้คู่หูที่ดีเข้ามาด้วยนะคะ3ถ้วยหมายถึงความสุขนะคะอยู่กับครอบครัวอยู่กับคนรักนะคะการงานก็เรียกว่ามีความมั่นคงนะคะธุรกิจกิจการมีความเจริญรุ่งเรืองหรือใครที่กำลังคิดที่จะลงทุนนะคะทำธุรกิจกิจการอะไรก็ต้องศึกษาหาข้อมูลให้ดีก่อนนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการลงทุนร่วมกับคนรักกับคนในครอบครัวนั่นเองนะคะ The Sun นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่ยอมรับนับหน้าถือตากับคนหมู่มากกับคนทั่วไปนะคะเรียกว่าตัวคุณเองนะชาววันพุธค่อนข้างจะมีความโดดเด่นนะคะและไพ่ The Sun นะคะนะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮานะคะเป็นมิตรกับคนรอบข้างมักจะเป็นที่ปรึกษาที่ดีให้กับคนรอบข้างนะคะ เรียกว่าการงานในวันนี้นะคะ ชาววันพุธนะคะ ไม่ว่าคุณจะคาดหวังที่สิ่งใดคุณมีโอกาสที่จะประสบความสำเร็จได้นะคะ อาจจะได้รับข่าวดีด้วยนะคะ ส่วนในเรื่องของการเงินนะคะ ก็เรียกว่าการเงินชาววันพุธส่วนใหญ่จะหมดไปกับอาหารของกินขนมนมเนยนะคะ หรือใครที่กำลังอยากจะได้รถยนต์ยานพาหนะมีโอกาสที่จะได้ด้วยนะคะ โชคลาภก็มีเข้ามาด้วยเช่นกันค่ะ ตัวเลขจากทะเบียนรถจะให้โชคนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ก็เรียกว่าแฮปปี้มีความสุขดีมีความเข้าอกเข้าใจกันนะคะ บางคู่บางคนอาจจะพาคนรักนะคะ พาครอบครัวไปเปลี่ยนบรรยากาศไปพักผ่อนนั่นเองนะคะ ส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะ คุณอาจจะอยู่กับญาติอยู่กับครอบครัวอยู่กับเพื่อนมากกว่านะคะ แต่ถ้าอยากพบรักดีๆ ต้องออกไปพบปะผู้คนนะคะ มีโอกาสที่จะได้พบรักดีๆนะคะ ส่วนในเรื่องของสุขภาพนะคะ ใครที่เจ็บป่วยไม่สบายอยู่จะมีอาการที่ดีขึ้นนะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพุธค่ะ 1ถ้วยนะคะอ้วนท้วนอุดมสมบูรณ์นะคะ อิ่มหมีพีมันชุ่มชื้นเย็นฉ่ำกันเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ไพ่1ถ้วยของชาววันพุธนะคะ ถ้วยหมายถึงความสุขนะคะ น้ำก็หมายถึงความเย็นนะคะนะ เรียกว่าวันนี้นะคะ ชาววันพุธนะคะนะ เรียกว่าความสุขเต็มเปี่ยมล้นเปี่ยมเลยทีเดียวนะคะ ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข3มีเลข5มีเลข9และเลข1นะคะสำหรับชาววันพุธนะคะ ชาววันพุธวันนี้ให้ทำบุญที่เกี่ยวข้องกับน้ำนะคะ น้ำดื่มน้ำปานะนะคะนะเรียกว่าจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพุธค่ะ ต่อไปมาดูชาววันพฤหัสกันบ้างค่ะ ชาววันพฤหัสไพ่เดอะสตาร์นะคะ รักสันโดษรักสงบนะคะนะอยากอยู่จะอยู่เงียบๆอยากอยู่คนเดียว ไม่อยากจะยุ่งวุ่นวายกับใคร หรือว่าบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปพักผ่อนนะคะ ไปทะเลไปน้ำตกไปป่าเขานั่นเองนะคะไพ่เดอะสตาร์เป็นไพ่ของความฝันความหวังนะคะ ความคิดสิ่งต่างๆนะคะอัศวินเหรียญนะคะนะเดินทางแล้วจะมีโชคเดินทางแล้วจะรับทรัพย์นะคะ หรือบางคนอาจจะมีเรื่องของการลงทุนการเล่นหุ้นนะคะนะสิ่งต่างๆเข้ามานั่นเองนะคะ จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือจะมีคนเข้ามาอุปถัมภ์นะคะ จะได้รับการอนุมัติงานจากผู้หลักผู้ใหญ่ได้รับงานโครงการใหญ่ๆ อาจจะมีในเรื่องของการเซ็นสัญญาการต่อสัญญากันเกิดขึ้นนะคะ การงานในวันนี้เรียกว่าค่อนข้างจะมีความราบรื่นนะคะ หรือตัวคุณเองอาจจะมีในเรื่องของการถ่ายทอดวิชาความรู้นะคะ หรือว่าให้คำปรึกษาคำแนะนำนะคะ กับคนรอบข้างนั่นเองนะคะ การค้าการขายยังมีลูกค้าแวะแวะเวียนเวียนเข้ามาอยู่เรื่อยๆเข้ามาอยู่ตลอดนะคะ การเงินนะคะ ก็เรียกว่าจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการเงินหรือจะมีโชคเข้ามานะคะนะ เรียกว่าการเงินเนี่ยอาจจะมีคนเข้ามาหยิบมายืมตัวคุณก็ได้ด้วยเช่นกันนะคะ เพราะว่าชาววันพฤหัสเป็นคนที่ใจบุญสุนทานชอบทำบุญชอบช่วยเหลือคนอื่นนะคะ แต่อย่าลืมนะคะเอ็นดูเขาเอ็นเราขาดนะคะนะ หรือบางคนการเงินในวันนี้ชาววันพฤหัสนะคะ อาจจะหมดไปกับการทำบุญนะคะนะซื้อข้าวของเข้าบ้าน ตกแต่งบ้าน ปรับเปลี่ยนฮวงจุ้ยบ้านนั่นเองนะคะ ก็เรียกว่าการเงินยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีโชคลาภมีเข้ามาด้วยนะคะ ตัวเลขจากความฝันตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะ ส่วนในเรื่องของความรักนะคะ ความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าชาววันพฤหัสนะคุณอาจจะพาคนรักนะคะ ไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศ หรืออาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปทำบุญร่วมกันนะคะ อันนี้เรียกว่าเป็นความรักที่ดีนะคะ แต่ส่วนคนโสดเนี่ยดูเหมือนจะดูเหงาเหงาเศร้าๆนะคะ ช่วงนี้แต่ลองดูนะมีคนแอบชอบแอบมองคุณอยู่นะคะสำหรับคนโสดนะคะ สุขภาพนะคะ ช่วงนี้อาจจะมีในเรื่องของการเป็นตะคริว การเป็นเหน็บชานะคะ บทสรุปของไพ่ชาววันพฤหัสค่ะ ราชินีดาบนะคะนะไพ่ใบนี้เก่งแกร่งเข้มแข็งนะคะนะโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะ เรียกว่าฝันให้ไกลไปไม่ถึงนะคะ ไปให้ถึงนะคะ ตัวชาววันพฤหัสเนี่ยคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะมีความเด็ดเดี่ยวเด็ดขาดนะคะ แล้วเป็นคนที่ค่อนข้างจะตรงไปตรงมานะคะนะเรียกว่าบางทีค่อนข้างจะเผด็จการด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะสถานการณ์สิ่งต่างๆ บางครั้งมันอาจจะต้องมีในเรื่องของคำว่ายืดหยุ่นบ้างนะคะนะตึงเกินไปก็ไม่ดีหย่อนเกินไปก็ไม่ดีนะคะนะเอาแค่แบบพอดิบพอดีก็แล้วกันนะคะ แต่คุณเป็นคนที่เก่งอยู่แล้วนะ ไม่ว่าวันนี้จะมีปัญหามีอุปสรรคอะไรเข้ามา คุณสามารถที่จะจัดการเคลียร์ได้สะสางได้นะคะ ชาววันพฤหัสนะคะ หมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะนะ ทำบุญนะคะ โดยการให้ทานนะคะ ให้ทานกับขอทาน ให้ทานกับผู้ยากไร้นะคะ จะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันพฤหัส ตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข 7 มีเลข 6 มีเลข 6 และเลข 1 นะคะสำหรับชาววันพฤหัสค่ะ ต่อไปมาดูชาววันศุกร์กันบ้างค่ะ ชาววันศุกร์นะคะ ศุกร์จริงๆนะคะ 10 ถ้วยนะคะ แฮปปี้มีความสุขอยู่กับครอบครัวอยู่กับลูกหลานบริวารอยู่กับคนที่ตัวเองรักนะคะ และไพ่10 ถ้วยนะคะนะบางคนอาจจะมีในเรื่องของการเดินทางไปในสถานที่กลุ่มฝูงชนนะคะ พาครอบครัวพาคนรักไปเปลี่ยนบรรยากาศนะคะ หรืออาจจะมีในเรื่องของการทานข้าวร่วมกันปิกนิกร่วมกันนั่นเองนะคะ 5 ดาบนะคะ การงานก็เรียกว่ามีเรื่องเครียดๆเข้ามาเหมือนกันนะคะ มีปัญหามีอุปสรรคเข้ามานะคะ แต่ก็ไม่เกินความสามารถของชาววันศุกร์นะคะ เพราะว่าอะไรไพ่ใบนี้บ่งบอกว่าใจคุณสู้นะคะ คุณไม่ได้กลัวกับปัญหาที่อยู่ข้างหน้านะคะ เพราะฉะนั้นก็เรียกว่าโอกาสที่จะชนะมันก็มีอยู่แล้วนะคะไพ่สเตนนะคะ เก่งแกร่งนะคะ เข้มแข็งลุยสู้นะคะ ด้วยภาระด้วยหน้าที่ด้วยความรับผิดชอบนะคะ เรียกว่าไพ่สเตนเนี่ยนะคะนะอาจจะมีในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือว่าการลุยการลงมือทำอะไรหลายๆอย่างด้วยตัวเองนะคะ เรียกว่าชาววันศุกร์นะคะนะข้างนอกเนี่ยดูสดใสอารมณ์ดีสนุกสนานเฮฮาแต่ภายในใจนี่อาจจะมีความเครียดความทุกข์เยอะแยะมากมายเลยทีเดียวนะคะ แล้วคุณเป็นคนที่เรียกว่าไม่ยอมคนไม่ยอมใครนะคะ รักเกียรติรักศักดิ์ศรีเป็นที่หนึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะการงานในวันนี้นะก็เรียกว่าอาจจะมีบ้างปัญหาอุปสรรคความไม่ได้ดั่งใจนะคะ แต่ทุกๆอย่างก็ต้องค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะ เรียกว่าต้องพึ่งเขาต้องพึ่งเรานะคะ บางสิ่งบางอย่างเราอาจจะต้องขอความช่วยเหลือจากคนรอบข้างหรือว่าขอคำปรึกษาขอคำแนะนำจากคนอื่นบ้างนะคะถ้ามีใครตำหนิติติงอะไรมาให้เรานำมาคิดนะคะแล้วก็แก้ไขปรับปรุงตัวเองให้ดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะเรียกว่าการงานในวันนี้คุณควบคุมจัดการดูแลมันได้นะคะแต่อาจจะเหนื่อยนิดนึงนะคะส่วนในเรื่องของการเงินนะคะชาววันศุกร์นะคะนะเรียกว่าทำทุกอย่างเพื่อที่จะให้มีรายได้ที่ดีมาจุนเจือดูแลครอบครัวนะคะแต่ก็มีบ้างในเรื่องของหนี้สินสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะการเงินของชาววันศุกร์นะส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวคนรักอาหารการกินขนมนมเนยนั่นเองนะคะเรียกว่าตัวเองลำบากไม่เป็นไรแต่ก็ต้องให้คนในครอบครัวมีความสุขนั่นเองนะคะการเงินวันนี้หมอฟ้าเชื่อว่าคุณจัดการได้นะคะส่วนในเรื่องของความรักนะคะความรักช่วงนี้นะคะก็เรียกว่าหาเวลาให้กันบ้างนะคะทานข้าวร่วมกันบ้างมีอะไรพูดคุยกันบ้างนะคะนะอาจจะมีบ้างนะคะเรียกว่าอยู่ด้วยกันเนาะก็อาจจะมีการทะเลาะกันความไม่เข้าใจกันนะคะแต่หนักนิดเบาหน่อยก็ต้องรู้จักที่จะอภัยให้กันด้วยนะคะส่วนคนโสดเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณยังครองความโสดอยู่นะคุณโฟกัสไปในเรื่องของการงานอนาคตมากกว่านะคะ สุขภาพชาววันศุกร์วันนี้นะคะเรียกว่าอาจจะมีปัญหาเกี่ยวข้องกับพวกเข่าข้อกระดูกปวดเมื่อยกล้ามเนื้อกล้ามเนื้ออักเสบนะคะบทสรุปของไพ่ชาววันศุกร์นะคะ ชาววันศุกร์เด็กถือดาบนะคะนะเรียกว่าวันนี้นะคะนะเด็กถือดาบเนี่ยเรียกว่าต้องลุยต้องสู้นะคะนะต้องมีในเรื่องของการตัดสินใจที่ค่อนข้างจะเด็ดขาดแล้วก็ชัดเจนนะคะนะเด็กถือดาบโฟกัสไปที่เป้าหมายนะคะนะแล้วความสำเร็จมันก็จะเกิดขึ้นนั่นเองนะคะชาววันศุกร์นะคะวันนี้หมอฟ้าแนะนำให้คุณทำบุญถ้ามีโอกาสนะคะทำบุญเนาะกับหมาแมวนะคะสุนัขจรจัดหรือว่าอาจจะมีเรื่องของการไถ่ชีวิตโคกระบือนะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันศุกร์นะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข0มีเลข5มีเลข8และเลข1นะคะสำหรับชาววันศุกร์ค่ะ ต่อไปมาดูชาววันเสาร์กันบ้างนะคะชาววันเสาร์1ถ้วยนะคะ1ถ้วยนี่หมายถึงนะคะความอุดมสมบูรณ์ความชุ่มชื่นชุ่มฉ่ำนะคะความสุขกายสบายใจนั่นเองนะคะ1ถ้วยเป็นไพ่ของความรักนะคะการดูแล take care นะคะให้คำปรึกษาให้คำแนะนำกับคนรอบข้างนะคะหรือวันนี้อาจจะได้รับข่าวดีจากทางไกลจะมีคนหยิบยื่นโอกาสสิ่งดีๆเข้ามาให้นั่นเองนะคะ7เหรียญนะคะนะบางคนนี่อาจจะกำลังคิดคำนวณในเรื่องของการเงินนะคะนะคิดคำนวณในเรื่องของรายได้ธุรกิจกิจการสิ่งต่างๆบางคนอาจจะกำลังรอคอย ในเรื่องของการเก็บเกี่ยวผลผลิตนั่นเองนะคะแต่การเงินนะคะเรียกว่าส่วนใหญ่จะได้มาจากน้ำพักน้ำแรงจากความรู้ความสามารถของตัวเองทั้งนั้นเลยนะคะชาววันเสาร์การเงินส่วนใหญ่จะหมดไปกับครอบครัวอาหารของกินนั่นเองนะคะ The Moon มีบ้างภาวะพะวงกังวลนะคะกับหนี้สินสิ่งต่างๆที่ดูเหมือนจะรุมเร้าเข้ามานะคะแต่ก็เรียกว่าวันนี้ยังจัดการบริหารได้เป็นอย่างดีนะหรือว่าบางคนอาจจะกำลังมองหาช่องทางลู่ทางในการหาเงินนะคะก็เรียกว่า ชาววันเสาร์นะคะนะค่อยๆเคลียร์ค่อยๆจัดการไปนะคะในเรื่องของการเงินส่วนการงานเนี่ยมันมีบ้างความเหนื่อยความเบื่อความเครียดนะคะความวิตกกังวลหรือว่าบางคนอาจจะกำลังน้อยใจเพื่อนร่วมงานน้อยใจหัวหน้างานนะคะไพ่เดอะมูนเนี่ยจะโดดเด่นในเรื่องของงานกลางคืนคนกลางคืนงานที่อาจจะต้องใช้ในเรื่องของแนวจิตวิทยานะคะนะงานที่เกี่ยวข้องกับงานเขียนนะคะนะเรียกว่าจึงจะโดดเด่นแต่ถ้าใครที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดอะมูนเนี่ยมันจะส่งผลเสียในเรื่องของความคิดความวิตกกังวลด้วยนะคะนะเพราะฉะนั้นอย่ามัวแต่คิดวิตกกังวลทำให้ดีที่สุดจะดีกว่านะคะส่วนในเรื่องของความรักเนี่ยหมอฟ้ามองว่าคุณได้คู่ครองคนรักที่ดีนะคะอาจจะมีบ้างงอนกันน้อยใจกันไม่เข้าใจกันลิ้นกับฟันกระทบกระทั่งกันเป็นเรื่องปกติทั่วไปนะคะแต่มีอะไรก็ต้องหันหน้าปรับความเข้าใจกันพูดคุยกันนะคะหรือว่าอาจจะพากันไปพักผ่อนไปเปลี่ยนบรรยากาศบ้างจะเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักด้วยนะคะส่วนคนโสดนะคะคนโสดมีดวงของการได้พบรักนะคะหรือว่าบางคนอาจจะมีคนคบคุยแต่สถานะไม่ชัดเจนนะคะส่วนในเรื่องของสุขภาพชาววันเสาร์นะคะวันนี้อาจจะมีในเรื่องของอาการวิงเวียนศีรษะนะคะนะบางคนนี่อาจจะมีปัญหาในเรื่องของขาด้วยนะคะนะน่องตึงนะคะนะเส้นตึงนะคะนะเส้นยึดอะไรพวกนี้นะคะบทสรุปของไพ่ชาววันเสาร์ค่ะ Strength นะคะนะเรียกว่าต้องเก่งต้องแกร่งต้องลุยต้องสู้นะคะพละไพ่ Strength เนี่ยใช้พละกำลังในการต่อสู้ไม่ได้นะต้องรู้จักที่จะใช้สติปัญญานะคะนะมีกลเขาเรียกว่าอะไรอะกลยุทธ์นะคะนะในการแก้ไขปัญหาในการหลบในการหลีกนะคะนะเรียกว่าจะใช้พละกำลังไม่ได้นะคะในวันนี้ชาววันเสาร์นะคะนะต้องรู้จักที่จะหลอกล่อนะคะแก้ไขปัญหานู่นนี่นั่นสิ่งต่างๆนะคะในเรื่องของคำว่าแก้ปัญหาเฉพาะหน้าด้วยนะคะและไพ่ Strength เนี่ยเป็นไพ่ของคนเก่งนะคะนะคุณสามารถที่จะควบคุมจัดการสิ่งต่างๆได้เป็นอย่างดีนะคะชาววันเสาร์นะคะวันนี้นะคะหมอฟ้าแนะนำว่าให้คุณนะคะนะเรียกว่าทำบุญที่เกี่ยวข้องกับสัตว์นะคะนะค่าอาหารสัตว์ก็ได้นะคะนะหรือว่าซื้ออาหารให้สัตว์นะคะนะสุนัขจรจัดนะคะนะช้างที่ป่วยอยู่อะไรพวกนี้นะคะจะเป็นการเสริมดวงให้กับชาววันเสาร์นะคะตัวเลขจากหน้าไพ่มีเลข1มีเลข7มีเลข8และเลข8นะคะสำหรับชาววันเสาร์ค่ะหรือตัวเลขจากทะเบียนรถนะคะตัวเลขจากความฝันจะให้โชคนะคะก็จบลงแล้วนะคะสำหรับการอ่านดวงของคนทั้ง7วันนะคะฝากติดตามคลิปต่อๆไปกันด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ